บายดีปะลุง บพบพ่อกับช่อง บ่าวตะคือเก่าปะลุง
สบายดีป้าลุงสบายดีปัจจุบันทุกคนสมองสบอนเด้อปอปอออกช่องห้องบ่อใต้คือเมืองแรง พวกมาสิเข้าครัวปะลุงเอ้ย หากันเลิกงานวันค่ำนี่โอ้ย น่วมมาเบิดกระโตปวดไปเบิดแทน
เอา
เอฟซีว่าได้ค่าแห้งไว้เท่าไหร่ ก็บ่ฮู้ว่าได้ค่าแห้งไว้เท่าไหร่เนาะเฮาฮู้แต่ว่าบาทสรุป แล้วงานเพิ่นจังสิคิดไล่เฉลี่ยกระจายบาทเดียวเลย หากได้ก็คงสิบ่หลายไปเลยดอกหากเฮ็ดไปเนาะพอได้ซื้อขนมให้หนูน้อยทั้งซื้อขนมซื้อนม
แม่นเพราะว่าอ้ายอ้ายเนาะ
แม่นเงินอ้ายเจ้าของ
เพิ่นให้เธอได้ก็เอา
มื้อนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้วมื้อนี้ ต้มไก่ นี่ ไก่ตัวบักใหญ่โอ้ยเบิ่ง ไก่ เฮา บ่มีเวลาไปหากินเนาะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีเวียกไปไผไปมัน ทั้งบ่าวต้าก็ไปเฮ็ดงานทั้งพ่อต้าทั้งน้องมิตรก็ลงไป คัดไม้คัดแป้นเตรียมสิปูแป้น ทั้งแม่ต้าเพิ่นก็ไปเวียกก็เลยบ่มีแพ้หาเฮ็ดหาจับไก่ในคอกไง เดี๋ยวจับไก่ในคอกมาเฮ็ดกิน เดี๋ยวสิคั่วซะก่อนตาคั่วแล้วแล้วบาดนี้ใส่เบิ่ง ปาดพอเฮานี่ไง วิธีวิธีอะไรก็ใส่กันต้องแบบสองสั้นนะแบบน้ำข้าวมันออกเด้ นี่ให้ลงไปเลย นี่ เอาน้ำข้าวเฮาถอกออกแล้วว่ายบ่พาโคลนเขาเจ้าว่า
เป็นหยัง
บ่พาคน แน่ สมิวแบบใส่ว่าๆเลย เอฟ ซี เม่นมาว่าต้มไก่บ่อยแต่เอาตอนมาลงอย่าพาคนเด้อเฮาก็สิบ่พาคนเฮาสิปาไว้ก่อน หลังจากนั้นสมิวก็เตรียมสิปรุงใส่เบิ่งหม้อเฮาโพดอะไรทั้งน่ะป๊าดโธ่เบิ่งแนว อืมถ้าคุณตาดีอาจจะมองเห็นว่าอะไร <laughs> โพดแล้วทั้งนี้หลังจากที่เฮาเอาลงไปประมาณโดนเติบอันนี้ป๊าดใบอีหยังนี่
ใบมะขี
พูดออกน้ำบ่ลงให้พอมันหลายโพดใส่เบิ่งสมิว
ใบหมาก
อืมเอา
น้อยหน่า
ฝึกลงเลยใบน้อยหนาเด่นหลายใบเติบ
ไว้อันยังก็
ตะไคร้ นี่ ต่อไปก็คือใบมะขาม หอมบัวลงไปเอามิวใส่หัวข่าลงไปตั้งแต่ต้นเอาไก่ลงเพิ่น บ่อตาเฮ็ดเรียกหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นเอาข่าลงอืมนั่นเลย
ปรุงเลยปะลุง
พดดุกเดียกดุกเดียกเลยเอาใส่ผงชูรสลงไปอีกนี่
บวงหนึ่ง
เตรียมเกลือลงไปอีกเกลือต้มแน่ บวงหนึ่งแน่
จะนำมันสิเค็มปะลุงเลย
ใส่น้ำละบวง
เพื่อจะ
เอากระสิปลามันพดอีกจักหน่อยเนาะพ่อสมุนไพรฮะออกสู่เนื้อไก่ <laughs> เดี๋ยวมารอซิมนำกันเด้อบ่สุขุทุกคน รัดแล้วละเด้อบาดนี้ปังอายทวนๆขึ้นมาแล้ว มารอซิมนำกันเด้อรอซิมรอสดน้ำนัวๆมึงเนี่ยผู้ อื้อหือจัดจ้านของแท้ของแท้นี่ สมิว เด้เตรียมตักแล้วบาดนี้ซอยกันเฮ็ดกับข้าวบ่ลงเอ้ย
เอาใบมะเขียวก่อนปะลุง
เออ อ่า เอาพอซอยกันเฮ็ดเพราะว่าพากันแล้วเวียกกันค่ำ ก็เลยได้กินข้าวค่ำแน่มื้อนี้ นี่ แล้วละเด้อบาดนี้อือหือสองถ้วยบักใหญ่มื้อนี้ อันนั้นแจ่วพริกดิบตัวนี้ปิ้งย่าง ปิ้งย่างก็แบบบ้านๆเลยมื้อนี้สีสันก็จัดจ้าน แบบ รสแหน่ไหมแหน่ มารอซิมนำกันเด้อ เตรียมลงมือแล้วเด้อบาดนี้ มากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ยายคุณตาคุณยายคุณพี่คุณป้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะ <coughs> เอื้อยพันธุ์นำเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ เมนูแซ่บแล้วก็ยอดฮิตก็ว่าได้เนาะทางฝั่งลาวหรือว่าทางครอบครัวเฮา
สวัสดีป้าลุงกินข้าวกันเด้อป้าลุงมาเด้อพ่อใหญ่แม่ยาย
เลย
คุณตาแล้วก็ท่านเด้อ
เออ มื้อนี้ตัวป่วนเฮานอนรับมื้อนี้
เลย
น้องปาตินอนรับแหละ
โชคดี
เลิกคั่วไก่แล้วเฮาก็เลยโชคดีได้กินข้าวแซ่บ เพราะว่าหนูน้อยป่วนแต่ละมื้อ
โชคแสบนอนแล้วก็โชคดีเด้อบัด
บอกกินบ่คะ กินเขา กินเลยเหรอ
โอ้ยยังอายควันตัว
เขาด้วยเลย
ข้าวกระปุกหนึ่งมา
เอาเด้อโชคน้อยเด้อ
ทางจานเดิมแม่ตาอันอันกินเขาอันกินเขาถ่ายคลิปก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อแม่ตาโทรกลับ ได้ได้ <laughs> ได้ <laughs> มากินบ่เหรอ กินกับคุณอยู่ไส
นัวคักปานหยัง
นะ บ่แม่นเมาบ่ อย่าไปหอนเอานอนบ่
น้องที่กินนมกินอิ่มไหมครับ
อืมมากินกันกับพุ่นอยู่เรือนหมู่คน
ยังยังบ่แหละเลย
มีงานบุญอยู่บ้านเสาเอื้อยมื้อนี้
แม่น้องปีเพิ่น
เห็นเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ชวนก็เลยบ่ได้ไปแวะเพิ่น พาสามีไปฉีดวัคซีนอยู่บ้านเสาเอื้อย ก็เลย บ่ได้ไปแวะเฮือนเพิ่น เขาเจ้าเฮ็ดงานบุญกัน
ที่บ่ที่เพิ่นกินอิ่มได้เพิ่นกินข้าวปุ้นเพิ่นน่ะอยู่เรือนหมู่เพิ่น สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
แซ่บๆไปลงนะ
เอาฮอดบ่ห้ามกินนะยกให้ทางมันไงนะ
เย็น
ยากอะ
โอ้ยน้ำนัวคักเลย
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อพ่อพันธุ์มาเด้อคุณตามาเด้อกินข้าวนำกัน
ลอง
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกคน
น้ำเกลี้ยงถ้วยแน่นอน
บ่วงเด้อ
เออ
โรคแสบก็นอนแล้ว เมื่อนี้เพิ่นบ่ได้ปวดผ้าขาว
โชค โชคแสบนอนเฮาก็โชคดีเฮาก็
ไปก็ต่างเฮ็ดเวียกไปเวียกมันหมดลงเลย ก็เลยได้กินข้าวค่ำแน่มื้อนี้
แม่น
บ่ต้าก็ <coughs> เพื่อเลิกงานก็จ้อนค่ำ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องกินแล้วก็นอน
เฮ็ดงานตากฝนมื้อนี้ แดดบ่มีมีแต่ฝน
เดี๋ยวมากินแล้วไป ทำงานต่อ
ก็บอกมันยังจะไปแจ้ง
เขาเจ้ามาเลยจ้างลำเรื่องมาอีกบอก
ไปเฮ็ด บ่มีแต่ลำวงในหม่องรักบ้าน
ระบงบ่เฮ้ย
ว่าอยากว่าหยอกย่าอยู่ว่าเสือคอขาดงานในหลัง <laughs> ยายวางยันแต่เราเอามาเกาะให้กิน
มันก็มันนี่นะ
ถ้าไปบัดนี้ยันเราไปจื้ออยู่ ตอนนั้น ตอนยังน้อยเพิ่น คือสิไปบุญไปเฮือนเรา
คือเราสิไปบุญบ้านสาวเอื้อยเบิ่งเลย ผ่านครัวสิว่าเอาบ่ครัวก็ซ้ำซ้ำนี่ครัวขาหมู
ความหวย แป้นแผ่นเดียว
อืม
มันหวาน
ไว้น่าจะป่งเลยลุงสอนลุงสอนพอน้องอ้อนไปแบกมาทีสามหวย แล้วหัวเลย เพราะมากก็ยังอยากกลับไปถ่ายคลิปอีกตอนนะ หวยได้ปะสูง แต่เมื่อวานเราหาเราสีไปเลขแปด คนไปเลขสิบเอ็ดยืนเหยียดกันเลย
มันจะไปใช่ เราไปทางเหนือไปเลย
ห่างจากบ้านบาวต้าไปบ้านชาวเอื้อยก็ประมาณสามกิโล
อืมยานะ
วันละทีไปบุญเสือจ้ะ กลางคืนมาบ่ได้
เป็นอะไร
ไฟโคมบ่มี <laughs> ละทีบ่มีไฟ
ไปได้มาบ่ได้
อ่า ในใจว่า
บ้านใช้เอื้อยคืออย่างเสียงตู้จังสิ
บ่กล้องมา
บอก
ท่านจิไปยืมหลอดไฟนะเขาเจ้าเขาเจ้าสิหาอยู่แต่มันบ่มีสายไฟ
ใช้เสียงเอื้อย เอาเอื้อยกิน เอาของอยู่หน้า
บอต้ากับข้าเหตุงานบ่ลงเลยก็เลยบ่ค่อยได้ไปเล่นเฮือนลุงบอยปานใด
ปลูกมาที่
เพราะว่า เล่นงานกับพ่อน้องอ้อน ปานนั้นยังเหตุงานตากฝนเลยมัน
ไม่ค่ะ อยู่ตลาดปักร่องเลย
ก่อนคือมันไม่จับว่ะ
ไม่ค่ะ
ยังบ่ทัน
ถามข่าวบอกว่า
เบิ่แล้ว
เป็นอย่างไรว่าฉันเรื่องบนได้สิมาขายตลาด
น้ำมันบ่มี
แม่ค้าก็สิเก่งบ่แหละเรา
โอ้น้ำมันแพงเนาะโอ้ตลาดน้อยเขากันย่อมมือกันแล้ว
ได้มือนะเขาเมื่อแต่ว่าตัวไก่หอนนั่นนะว่าชวนกันไป ไปหนึ่งออกคนหนึ่งเขาในเพื่อนหลังเดียว
กูจะชื่อตลาดน้ำกับเขาเจ้าซื้อน้ำมันลงหน้าไป
น้ำมันยังบ่มีนะปะ
คิดเบิ่งบ่ลุงน้ำมัน น้ำมันรถมอไซค์น่ะอยู่ทางลาวน่ะ ลิตรละสี่สิบห้าบาท บาทน้ำมันรถไถน้ำมันรถอีแตกลิตรละสี่สิบบาทโคตรแพงเออฮะสี่สิบห้าบาท
ห้าสิบเลย
สี่สิบห้าบาทกับสิบปลายพัน
ห้าสิบบาทเลย
ซ้ำกันน้ำมันรถอีแตกกับน้ำมันรถจักร
มันเจ้าเจ้าพัน
แพงโพดแพงโพด
ตะกี้เรียกชื่อลิอะไรก็
พระเจ้าพระเจ้ามันพวกพระเจ้าอันนั้นเขาเจ้าซื้อไว้เลย มันปั๊มซื้อพระเจ้าหานขายแล้ว
อืม
ตะกี้อีแหละมันชื่อลิอะไร
ลิตรละสามบาท เรื่อยลิตรละสามบาทที่นี่ลิตรละสี่สิบห้าบาท
คืออยากถ่ายคลิปให้ก็เจ้าให้ให้เบิ่งอย่างก็เจ้าว่า คนนั้นเรียนคิวผมแม่นเรียนในคิวในปั๊มนะเรียนคิวในกระตุก คนไม่ใส่น้ำมันนะ
ปีนี้ยันจะใช้งัวอยู่ปีนี้ ผมมีควายเลยผูกกับกล้องงัว เห็นคือสองสาวที่เราขี่งัว แล้วหัวเลย เขาก็เห็ดขี่ก็ได้แล้วขาดไปแล้ว
รถใหญ่จะไม่จะกล้าแล้ว น้ำบ่ได้รถใหญ่
ไปปักซองกับขี่งัวก็
มันบ่มี
ใส่หมวกกันน็อก
เห็ดก็ไปรอเห็ดเนี่ยเอางัวใส่ใส่ล้อ
เออ
หัวฮอนแต่มาไปแล้วเหรอ
รักคนนี้นะรักคนนี้
งัวมันซ่ามามันจังไว
ต้องมีอย่างแย่มากเมื่อกี้
มามาจังไว
อืม
งัวน่ะมันยางงัว เริ่มบ่ไหว
แบบขี่มากมันแหลมคือใส่มัน
งัว
บ่อยากขี่มัน
อืมไปเลย
โยกไปไปตามเขา ตามมันแหล่นแล้วมันโยกไปก็โยกไปแล้ว คือขี่เรือแต่บิดมันมันเอียงทางใดก็บิดบิดไปนำเรือ จนเอว เป็นรอยเลย
ย่านเฮือเฮือลงบ่ย่านเฮือปี
เออเคยขี่เรือจะเหือ
พระเจ้าขี่น้ำแต่ก็เจ้าขี่หัว
ประมาณในรอบเดือนหน้า ย่านได้ไป <coughs> ออกล่าปลาอยู่บ้านเจพละ เพราะว่า ปลา
ปลาเริ่มได้แล้วได้ก็จะเอามาขาย
ปลาแม่น้ำโขงกำลังขึ้น
มันอยู่ ที่เขาก็เอามาขาย
เป็นใหญ่บ่ก็จะมาขาย
เข้ามาเข้ามา
พวกปลามาหลอกขาย เหมือน
เข้ามาเข้ามา
เข้ามัน
เราไปทำงานต่อต้องบอกว่าทำงานกับมันนี้
พากันอิ่มน้ำแล้วปลาลุงบาดนี้ปลาโธ่ สดกันนัวคักอีหลีบาดนี้ย่านได้ไปหัวบาดนอนผู้เด้อ <laughs> เห็นหนังหัวปะโท มาเฮานี่ก็ขออำลาพาจากกันเด้อขอมอบขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชมมาตลอดเด้อสบายดีเบิดสุขุทุกคน
ลาแหละพี่น้องสบายดีกินหน้าพอกันใหม่พี่น้อง